ในโลกของมอเตอร์ไซค์สายทัวริ่งไม่มีชื่อไหนที่เป็นตำนานได้เท่ากับ Honda Gold Wing อีกแล้วรถจักรยานยนต์คันนี้ได้รับการยอมรับทั่วโลกในฐานะพาหนะที่มอบประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและสบายที่สุดรุ่นหนึ่ง Gold Wing ไม่ได้เป็นเพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่คือความฝันของนักเดินทางที่ต้องการออกไปเผชิญโลกกว้างอย่างมั่นใจ ดีไซน์ที่หรูหราและล้ำสมัย Honda Gold Wing โฉมใหม่มีการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความล้ำยุคและความสง่างาม ตัวถังมีขนาดใหญ่แต่ดูโฉบเฉี่ยว เส้นสายการออกแบบมีความเฉียบคมและลงตัว การจัดวางแฟริงและกระจกบังลมถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดแรงลมและเพิ่มความสบายในทุกการขับขี่ ที่นั่งแบบสองระดับให้ความรู้สึกนุ่มสบายสำหรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน พร้อมกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ด้านหลังและด้านข้างที่ออกแบบให้กลืนไปกับตัวรถอย่างสวยงาม ขุมพลังเครื่องยนต์ระดับตำนาน ใต้แฟริงหรูหรานั้นคือเครื่องยนต์แบบ หก สูบนอน เอฟ แอล เอ ที หก ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Gold Wing มานานหลายทศวรรษเครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังแรงบิดอย่างลื่นไหล มอบความเร้าใจในทุกจังหวะการเร่งแซง แต่ยังคงความเงียบและ smooth ในการเดินทางไกล ระบบเกียร์ ดี ซี ที Dual Clutch Transmission เจ็ด สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำ หรือจะเลือกกลุ่มเกียร์ธรรมดาก็ยังมีให้เลือก เทคโนโลยีอัดแน่นในทุกตารางนิ้ว Gold Wing เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone ที่ช่วยลดแรงสะเทือนและทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นบนถนนทุกสภาพ ระบบช่วยทรงตัว เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางยาวๆเป็นเรื่องสบายนอกจากนี้ยังมาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทาง จี พี เอส และเครื่องเสียงคุณภาพสูงระดับรถยนต์ ความสบายที่เหนือระดับ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Gold Wing คือ ความสบายที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมพนักพิงสำหรับผู้ซ้อน ระบบปรับอากาศและฮีเตอร์ที่ควบคุมได้แยกฝั่ง ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีระบบ keyless และฝาถังน้ำมันไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งาน ความปลอดภัยที่คุณวางใจได้ Honda ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับต้นต้น Gold Wing มาพร้อมระบบเบรกหน้าหลังแบบ Combined เอ บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างแม่นยำ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟเลี้ยวอัตโนมัติเมื่อเอียงรถเพื่อเข้าโค้ง ระบบ Hill Start Assist สำหรับการออกตัวบนทางลาดชัน และยังมีระบบถอยหลังไฟฟ้า Reverse Assist ซึ่งเป็นประโยชน์มากกับรถขนาดใหญ่แบบนี้ เหมาะกับใคร Honda Gold Wing เหมาะสำหรับผู้ที่รักการเดินทางไกล ชื่นชอบความหรูหราสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเดินทางคนเดียวหรือพร้อมผู้โดยสาร Gold Wing สามารถตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ ถือเป็นรถที่คนรักการเดินทางควรมีไว้ในครอบครองสักคัน สรุป Honda Gold Wing ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือ ศิลปะของการเดินทาง ที่ผสานระหว่างความแรงความสะดวกและความล้ำสมัยได้อย่างลงตัวเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มอบความหรูหราและประสบการณ์เหนือระดับในทุกกิโลเมตร ใครที่หลงใหลในความคลาสสิกผสมเทคโนโลยีล้ำหน้า Gold Wing คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม